รายงานผลบั้งไฟ ณ โนนนกเขา วันที่ 17 มิถุนายน 2567 เริ่มกันด้วย เฒ่าส่ำน้อย 427 วินาที อิสระสาธุ 427 วินาที ฝูงบินโคราช 270 วินาที มังกรทองบวกแกะทองคำ 170 วินาที เสือสองฝั่งบวกทำถิ่น 310 วินาที บิ๊กต้อมบวกเจนี 240 วินาที หลักซาวบวกวัยรุ่นหมู่ 10 280 วินาที มงคลคนดี 425 วินาที เพชรสีทอง 275 วินาที เทพไทยแลนด์ 140 วินาที ส.ไก่ลุง 220 วินาที เงาะป่า 175 วินาที อ.เฉลิมพล 380 วินาที กุหลาบขาว 375 วินาที หนุ่ม ตชด. 350 วินาที เฮียโฟปลายตาล 370 วินาที บุญผลา 355 วินาที เทพทองพูน 390 วินาที ไผ่สีทอง 415 วินาที เทพกมลฟาร์ม 140 วินาที จ.เจริญสุข 390 วินาที ส.แท็กเตอร์ 280 วินาที ส.ราชวงศ์ 424 วินาที ต้าพันเปอร์เซ็นต์ 390 วินาที ช้างเผือก 435 วินาที แอดเทวดา 415 วินาที ซองดูฮี 433 วินาที ดงบังยุคใหม่ 245 วินาที หนุ่มนาจรวย 390 วินาที หนุ่ม กทม. 415 วินาที หลานเจ้าสัว 270 วินาที ฟิวเจริญ 240 วินาที ตึงชมพูบวกบิ๊กคนดี 280 วินาที ฟ้าใหม่เสือโหย 385 วินาที หวดทองคำ 100 วินาที เทพไก่น้อย 425 วินาที